สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันเสาร์ที่ หก เมษายน เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับ เราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับ เมื่อคืนนะครับ เรามีข่าวแดงนะครับตัว Non Farm นะครับ แล้วก็ ตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับ จะมาตอนทุ่มสามสิบ นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขมันออกมานะครับ เป็นลบกับทองนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนทองมันลงไม่เยอะ นะครับ เดี๋ยวดูค่ากันนิดนึงนะครับ ทุ่มสามสิบนะครับ มีสองสกุลมาพร้อมกันนะครับ ดอลลาร์แคนาดา กับดอลลาร์สหรัฐนะอ่ะอันดับแรกเนี่ยต้องดูดอลลาร์สหรัฐก่อนนะครับ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับสำหรับค่าแรก อัน อันนี้เป็น unemployment rate นะครับ rate การว่างงานนะ คือ คาดการณ์ไว้ที่ สามจุดเก้า นะครับ ว่างงานจริง สามจุดแปด นั่นคืออันนี้น้อยกว่าคาดนะ ถ้าน้อยกว่าคาด sentiment ก็จะเป็นบวกกับดอลลาร์นะ ผมขีดลูกศรขึ้นนะ นะครับ แล้วก็ ตัว non farm นะครับ จ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย คาดการณ์ไว้ที่ สองแสน หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะ ตัวเลขจริงออก สามแสน กว่านะครับ อันนี้สูงกว่าคาดก็จะมองเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับ สำหรับ ค่าจ้างต่อชั่วโมงเนี่ย อันนี้คงที่ก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับ มองลบเล็กน้อยนะ แต่ว่าถ้าดูทั้งสามค่าเนี่ย ในช่วงเวลานี้ ทุ่มสามสิบเนี่ย เราน่าจะเห็นว่า XAU โดนขายมาก่อนนะ แต่จริงๆเมื่อคืนคาดการณ์ว่าจะลงลึกกว่านั้น แต่มันลงนิดเดียวนะ แล้วมันก็วิ่งกลับ ทีนี้ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานทัน นะครับ ผมเขียนอันนี้ไว้นะ ตอนประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะ ตอนที่ผมทำคลิปตอนพักค่ำนะ คือมันมีได้สองไอเดียนะครับ ไอเดียที่หนึ่งก็คือว่าถ้ากรณีที่ตัวเลขมันเป็นลบมากๆ กับทองเนี่ย มันก็น่าจะ ขายลงไปนะ แต่เมื่อคืนเนี่ย พอไปถึงโซนสำคัญประมาณนี้ ตอน สิบเก้าสามสิบ เนี่ยนะ เขาจ่อจออยู่ ว่าจะไปเทส สองพันสามร้อย ไหมนะครับ แล้วตัวเลขออกมา พอตัวเลขออกมาเนี่ย มันมันลงมาที่ทางนี้ แต่มันเป็นอย่าง อย่างหลังก็คือว่ามันแค่ย่อลงมานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นส่วนย่อมันจะอยู่ประมาณสัก แปดศูนย์เจ็ดสี่ เนี่ย เมื่อคืนลงมาโซนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเนี่ย แล้วก็วิ่งกลับ นะ มันมันวิ่งกลับแสดงว่าแนวโน้มหลักมันไม่ได้ มันเป็นแค่ย่อนะอ่ะนะครับ มีสองไอเดียนะครับ ถ้าใคร sell มาจาก สองพันสามร้อย มันก็จะถือได้ประมาณหนึ่ง แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่หลุด เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหม แล้วมันก็วิ่งกลับ ดังนั้นตรงนี้เราอาจต้องย่อ buy กลับนะครับ นะครับ เมื่อคืนพอมันขึ้นไปเหนือ high เดิมเนี่ย มันก็จะวิ่งมาทาง สองพันสามร้อยยี่สิบ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ล่าสุดขึ้นไปที่ test เมื่อคืนไป test อยู่ประมาณ สองพัน สามสิบ บวกแล้วก็มีย่อลงมาบ้างอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพช็อตนี้กัน นะครับ ภาพช็อตนี้เดี๋ยวกลับไปดูที่ เอ่อ เอ็ม ที ไฟว์ นะ นะครับก่อนอื่นเราดู อีเวนต์ของ อ่าอีเวนต์ของในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ นะครับเมื่อคืนเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีจังหวะพักเลยนะนะครับขึ้นไปนะ เมื่อคืนขึ้นไปเสร็จก็ย่อลงมาประมาณ เจ็ดสิบกว่านะเจ็ดสิบแปดนะนะครับขายไปนิดนึงแล้วก็วิ่งขึ้นไป ผมคิดว่ามันจะย่อลึกที่ไหนได้ย่อมาแค่ สองศูนย์เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปต่อนะ ทีนี้เดี๋ยว ในเช้าวันจันทร์เนี่ยดูราคาเปิดกันนิดนึงว่าเปิดตรงไหนนะครับ นะครับไอ้รูปนี้แนวโน้มมัน มันมันเดี๋ยวต้องไปไปวาดใหม่นะเพราะว่า ตอนนี้เขาย่อได้เดียวแล้วก็ขึ้นไปใหม่ นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่ Forex Factory นะครับในสัปดาห์หน้าเราดูทีละวันนะว่าวันไหนจะมีนัยสำคัญนะครับ ในวันจันทร์ที่แปดนะครับก็ ตัว ตัวเลขพวกเศรษฐกิจพวกนี้ไม่ค่อยมีนัยเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องดูกราฟนะ อันนี้ต้องดูกราฟแล้วก็ pattern ของตามเทคนิคเอานะครับ วันอังคารเหมือนกันเนาะ วันอังคารเหมือนกันนะอันนี้ต้องใช้กราฟเหมือนกันเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ไม่ค่อย Impact นะครับตัวเลข จะ Impact หน่อยก็วัน วันพุธนะ นี่ฮะวันพุธค่านี้นะวันพุธ นะครับ ซี พี ไอ อันนี้ผันผวนสูงนะครับพอๆกับ Non-Farm เลยนะ ตัวเลขของตัว ซี พี ไอ เนี่ยนะครับก็ถ้ามันสูงกว่าคาดการณ์มันจะเป็นบวกกับดอลลาร์นะ ถ้าบวกดอลลาร์ XAU มัน ก็จะเป็นลบ นะครับซึ่งค่านี้ Impact เนี่ยตอนนี้ทองคำมันขึ้นมาชันแล้วนะ คือมันจะไม่ดีตอนที่ตัวเลขมันเป็นลบกับทองมากๆนะครับพอขึ้นไปถึงโซนสูงๆเนี่ยมันจะโดนขายลึกได้ นะครับเดี๋ยวค่อยมาดู pattern ของวันพุธนะ นะครับแล้วก็วันพฤหัสวันพฤหัสเนี่ยตัวเลขก็เยอะเหมือนกันเนาะ วันพุธเป็น ซี พี ไอ นะครับวัน พฤหัส พี พี ไอ เวลาใกล้เคียงกันนะครับ มา สองช่วงนะครับทุ่มสิบห้าแล้วก็สามทุ่ม นะครับวันศุกร์มี อะไรไหมนะวันศุกร์ก็มีบ้างนะครับแต่ก็หนึ่งค่านะ โอเคนะครับฉะนั้นสัปดาห์หน้าเรามีอีเวนต์ตั้งแต่วันพุธนะ ก็ถึงวันศุกร์เลย นะครับ Impact นะ ฉะนั้นก่อนที่ตัวเลขมันออกเราไปดูภาพใหญ่กันนิดหนึ่งครับ XAU ผมไม่ดูบน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับเมื่อคืน จังหวะที่ ประกาศตัว Non-Farm ใช่ไหมครับ ดอลลาร์เด้งนะ ยู เอส ดี นะครับ ผมดูผ่านดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย นะ นะ จังหวะเนี้ย ยู เอส ดี จะแข็งมากนะครับ ถ้าใครถอนตัว ยู เอส ดี ไทยบาทถอนทันเมื่อคืนนะ ตรงนี้จะได้ rate ดีนะครับ แต่พอหลังจากนั้นมันย่อนะ ตอนนี้พอย่อนะครับ ตอนที่ XAU มันวิ่งขึ้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีอีเวนต์อะไรนะทำให้ ตัวดอลลาร์มันอ่อนมากนะ แล้ว XAU มันวิ่งกลับนะครับ แต่ถ้าดูตามตารางก็คือไอ้ช็อตนี้คือจังหวะที่เป็น Non-Farm นะ ทีนี้ XAU ตอนนี้เป็นไงนะฮะ ก็ เมื่อคืน นะมันย่อน้อยนะ นะครับ อันนี้เป็น time frame สิบห้า อ่า ห้านาทีใช่ไหมดูสัก time frame day ก่อนนะ time frame day นะจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมันย่อลึก มันย่อเกือบหลุด low นี้เลยใช่ไหม แต่ไม่หลุดนะ มันเป็นการยก low อ่า เราดูเราเทียบวันนะ เราเทียบวันที่ วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเนี่ยเกือบเกือบหลุด low แต่ไม่หลุดนะ อ่า เราไปดูภาพเล็กกว่านั้นก็ดู time frame หนึ่งชั่วโมงครับ พอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเมื่อคืนมัน จากที่เขาลงมากลางวันนะย่อเด้งย่อเนี่ยแล้วก็มียก high ยก low กลับเนี่ยเนี่ยตอน Non-Farm ลงแค่นี้เอง นะครับ ตัว Non-Farm เนี่ยวัดอ่า วัดย่อเนาะ เนี่ยลงมาประมาณไม่ถึง หกเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ แรงนี้ช่วงนี้มันจะมี volume ซื้อซื้อซื้ออยู่นะครับ ก็วัดกันที่แรงซื้อกลายว่าแรงซื้อมันสูงกว่าใช่ไหม พอสูงกว่ามันจะขึ้นนะ ฉะนั้นก็เวลาขึ้นมัน pattern แบบเนี้ยยก high ยก low เนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่ อ่าเดี๋ยวผมส่งรูปนี้ดูแล้วกันเนาะ ถ้า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือ pattern คือแบบนี้ นะครับ มัน ถ้าดูตามแนวโน้มเนี่ยเหมือนจะยังขึ้นไม่จบนะ เดี๋ยวดูราคาเปิดวันจันทร์อีกทีนะว่าจะเปิด new high ไหม นะครับ ถ้า new high มันยังขึ้นต่อนะแนวโน้ม นะครับ คือถ้าเปิดจันทร์ขึ้นต่อก็มาทันนี้ครับ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด เนาะ นะครับ XAU time frame หนึ่งชั่วโมงนะ นะครับ กรณีถ้าเปิดลงอันนี้คือย่อ นะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าเราเห็นราคาเปิดวันจันทร์อัปเดตทีละกันเนาะ นะครับ เมื่อคืนมันมันขึ้นไปแล้วมันย่อนิดเดียวเนาะ พอย่อนิดเดียว อ่า เวลาเขาจะกลับไปเนี่ย confirm ด้วยการผ่าน high เดิมไป high เดิมเมื่อคืนอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบ นะครับ XAU นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับเบรกถ้าถ้าเปิดเปิดขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นต่อ แต่ถ้าเลือก เปิดลงต่ำกว่า low ของเมื่อคืนก็ก็จะย่อก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่เขา new high ไปก็คือ high นี้ นะครับ low ของเมื่อคืนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเนาะ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสมาชิกติดราคาไหนพิมพ์ไปก่อนนะครับ นะครับคำอธิบายดูในคลิปนะ อ่าไอเดียของ XAU รายสัปดาห์ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ